โอ้โห หน้าตาดูดี เมื่อกี้ชิมบ้านนี้คือกินไม่เผ็ดนะคะ
นี่ปลาหมึกย่างของเรา
Plant-Based Routine วันนี้นะคะ เสนอเมนูนี่เลยค่ะ ตำปลาร้า ลาบเทมเป้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เห็ดออริจินะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปย่าง ก็ย่างในเตาอบลมร้อนง่ายๆเลย กินแกล้มไปกับส้มตำแล้วก็ลาบของเรา มันจะคล้ายๆปลาหมึกย่าง อะไรประมาณนั้น ทุกคนเดี๋ยวเราจะใช้เป็นเทมเป้3ชนิดเลยนะคะ เทมเป้ก็ ใช้แทน เนื้อสัตว์ได้ เพราะว่ามีโปรตีนสูงเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์เลย เดี๋ยวเรามาเตรียมเทมเป้เข้า เดี๋ยวเอาไปใส่ในหม้ออบลมร้อนนะคะ นี่ อันนี้เทมเป้ของ Happy Made นะคะ เราซื้อมาจาก Lemon Farm ปะ
ใช่
เราซื้อมาจาก Lemon Farm นะคะ ก็ อันนี้นะคะ สาย plant-based ก็ใช้แทน เนื้อสัตว์ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นเทมเป้ลูกไก่ผสมคีนัวนะคะ เมื่อกี้ลืมบอก แล้วก็อันนี้เป็นเทมเป้ถั่วดำนะคะ เทมเป้ถั่วเหลือง เราใช้3ชนิดเลยวันนี้ เดี๋ยวเราเอาเข้าหม้ออบลมร้อนนะคะ ทำให้เขาสุกสักนิดนึงก่อน แล้วเดี๋ยวก็ค่อยเอาไป ลาบกันจ้า อันนี้นะคะ เทมเป้ของเราก็ได้แล้ว ใช้ได้แล้วแหละ ถ้าเกิดนานกว่านี้อีกหน่อยน่าจะ ไหม้ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราอบเห็ดต่อเลยนะคะ เห็ดออริจิก็จะมีโปรตีนสูงนะคะ แล้วก็ มีไฟเบอร์ ค่อนข้างสูง นี่ปลาหมึกย่างของเรา ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะใช้อันนี้แทนเป็นพริกแล้วก็เป็นรสเค็มนะคะ คือถั่วเน่าทรงเครื่องนะคะ ในการเอาไปทำลาบ เดี๋ยวเรามาตำก่อน อันนี้มันมีรสเผ็ดอยู่แล้วนะ ก็คือเดี๋ยวจะเอาแทนพริก กับรสเค็มใช้ในการทำลาบ แล้วก็ส้มตำปลาร้าของเราเลย เดี๋ยวขอตำเตรียมวัตถุดิบหน่อยนะคะ อุ้ย ถั่วเน่าเขาบอกว่ามีกรด อะมิโนจำเป็นต่อร่างกาย 18 ตัวเลยนะคะ ช่วยให้ สามารถลดระดับคอเลสเตอรอลด้วย มีผลดีกับไขมันในเส้นเลือดเนาะ แล้วก็เพิ่มฮอร์โมน โปรเจสเตอโรนในเพศด้วยนะคะ แล้วก็ลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดด้วย เอ้ยดีอ่ะ มันมีรสเผ็ดนะอันเนี้ย ส่วนผสมของเขามีถั่วเหลือง พริกตะไคร้ผักชีฝรั่ง แล้วก็เขาใส่เกลือมา 0.3% อ่ะ พอรับได้ อ้าว ได้เทมเป้มาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำลาบเทมเป้กันเลย มีส่วนผสมตามนี้เลยค่ะ สูตรเราอร่อยไม่ซ้ำนะ จำสูตรไม่ได้ ก็มีเทมเป้นะคะ แล้วก็เราใส่เห็ดด้วย อันนี้ไปเอาไปลวกมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นผักเชิงผักชี หัวหอม แล้วก็ มะนาว แล้วก็ตรงนี้อะไรวะ ถั่วเน่า ถั่วเน่าก็เดี๋ยวใช้เป็นส่วนผสมที่มีความเผ็ดและเค็ม เราจะไม่ใส่พริก นะคะ แล้วก็ นี่แหละ <laughs> ข้าวคั่ว อ่ะ เริ่มกันเลย เดี๋ยวเราคลุกในนี้เลยนะคะ ใส่เทมเป้ลงไป แล้วก็ ใส่ส่วนผสมลงไป นี่ ตึ๊บ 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 ใส่ส่วนผสมลงไปเลยนะคะ ส่วนผสมน้อยมากเลย อันนี้ถั่วเน่า เขาจะมีความเผ็ดนะ มีแบบรสเผ็ด คือทางเราก็ไม่ค่อยได้กินรสเผ็ดเท่าไหร่ โอ้ย อาหาร plant based นี่มันดีจริงๆ ใส่แบบส่วนผสมน้อย อ่ะ ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ คืออาหาร plant based เนี่ยนะคะ ก็เราจะ ปรุงรสน้อยที่สุด แล้วก็ สิ่งที่จะปรุงเข้าไปก็ต้องเป็นแบบธรรมชาตินะคะ ผ่านการแปรรูปน้อยที่สุด จริงๆตอนแรกอ่ะ จะคลุกเลยนะ พูดไปด้วย จริงๆตอนแรกก็ จะใช้ ซอสถั่วเหลือง แต่ว่าพอดีไปเจอ ถั่วเน่าซะก่อน ก็เลยใช้ถั่วเน่าดีกว่า ซอสถั่วเหลือง มันก็ใช้ได้นะ เพราะว่าถั่วเหลืองก็ทำมาจากการหมัก นี่ เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้ว โอ้ย อาหาร plant based food คือแบบง่าย แล้วก็เดี๋ยวขอนิดนึง อยากให้มีแบบสีแดงๆนิดนึง ใส่พริกนิดนึง บ้านนี้คือกินไม่เผ็ดนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว อู้ทำไมง่ายขนาดนี้เนี่ย เสร็จแล้วก็ตักใส่จาน เทเลย ขออนุญาตนะ ลูกทุ่งนิดนึงนะ คือเป็น คำนิยามของ Plant-Based Routine ของรมิก็คือ เป็น Easy Plant Based Food by รมินะคะ นี่จานแรกเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วน่ากินไหม เดี๋ยวเรามาทำส้มตำกันต่อ วันนี้เราจะทำส้มตำปลาร้าค่ะ นี่สาย plant based ก็กินปลาร้าได้นะคะ อันนี้เป็นปลาร้าเจ กลิ่นก็คือเหมือนปลาร้านะคะ เขาก็ทำมาจากถั่วเหลือง แล้วก็ธัญพืชต่างๆ มา วัด ส่วนผสมนะคะ ก็จะมี มะละกอ นี่เราทำเป็นแบบ เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ มะเขือเทศ อันนี้ เม็ดอะไร <laughs> เม็ดอะไรนะ
กฐิน
เม็ดกระถิน นี่ เม็ดกระถิน แล้วก็ใส่มะนาว แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้ด้วยนะคะ ถั่วเน่าทรงเครื่อง นี่ เมื่อกี้ลืมกระเทียม ไปเสกกระเทียมมาแล้ว ตำนะคะ ตำ แต่ว่าจะไม่ตำให้มันพริกมันละเอียดมากนะ เพราะว่าทางเรานั้นไม่กินเผ็ดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่เป็นลูกๆเลย ฮึบ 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 นี่ เดี๋ยวมันก็จะแตกของมันเอง ฮึบ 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 นี่ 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 เอาละ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้า เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้านะคะ เอาสักประมาณ1ช้อน เอ้ย1ทัพพี นะ แล้วก็ บีบมะนาวค่ะ ต้องแซ่บแน่ๆเลย มันต้องแซ่บมากๆแน่เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ นี่ถั่วเน่าลงไป คลุกคลุกคลุก คลุกคลุก อุ้ย กลิ่นดี อ่ะ ขั้นตอนสุดท้าย ยังไม่สุดท้ายหรอก <laughs> โห ดูดีมาก นี่ค่ะ มันก็จะเป็นรสชาติแบบมีปลาร้าเหมือนส้มตำปลาร้านั่นแหละ มันก็จะมีรส เปรี้ยว แต่ว่าเราไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ plant-based ก็คือตัดน้ำตาลไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเทใส่จานกันค่ะ โอ้โห หน้าตาดูดี เมื่อกี้ชิมไปนิดนึง คือแบบว่า แซ่บมาก พูดเลยว่าแซ่บมาก เดี๋ยวจะโรยด้วย กระถินอีกนิดนึงนะคะ แต่งหน้าน้องหน่อย แล้วก็โรยกระถินลงไป ยูฮู เสร็จแล้ว นี่นะคะ แล้วก็อันนี้คือ เห็ดออริจิตย่างนะคะ เราก็ใช้กิน แกล้มไปกับ อาหารอีสานสไตล์ plant-based ของเราเลย มาชิมกันค่ะ เดี๋ยวกินลาบก่อนนะคะ มา กินกันค่ะ อร่อย อร่อยมาก เทมเป้อร่อยมาก <laughs> ถ้าไม่นับรวมรสชาติที่เราผสมไป เทมเป้อร่อยมาก คือเทมเป้เขาอร่อยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ พอมาผสมอันนี้คือลงตัว เนาะ รสชาติไม่ได้จัดนะ อาหาร plant-based คือรสชาติไม่จัดนะคะ แต่อันเนี้ยพูดเลยว่าจัด <laughs> อ้าว มาค่ะ เดี๋ยวชิมอันนี้ให้ดูนะคะ ส้มตำ หลวงพระบาง Plant-based by รมินะจ๊ะ มันไม่เผ็ดมาก บางคนถ้าใครใส่ใครแบบ ชอบกินเผ็ดก็ ใส่เผ็ดได้เลยเต็มที่ พริกกระเทียมใส่ได้นะคะ เขาไม่เหมือนเจนะ เจเขาก็จะไม่ใส่แบบ วัตถุดิบที่มีกลิ่นฉุน แต่ว่า plant-based กินได้นะ แต่เราจะไม่แบบใส่ plant-based ก็คือลดน้ำตาล เปรี้ยวเค็มปลาร้า เด็ด เด็ดมาก พูดเลย ไม่อวยตัวเอง แซ่บมาก แซ่บมากจริงนะตากล้อง <laughs> แซ่บมากเลย อันนี้แนะนำ ถึงเราจะเป็นสายแบบกิน plant-based ใช่ไหม เราก็หา เมนูที่แบบกินแล้วมีความสุขได้นะคะ ไม่ใช่แบบว่าจะมันต้มเผือกเผาอยู่ กินทุกวันแบบนั้นก็ไม่ไหว นี่ แล้วก็ กินกับอันนี้ อันนี้พืชผักใช่ไหม อันนี้โปรตีน ก็คือเรามีพืชผักแล้ว เราต้องมีโปรตีนนะ ทุกมื้อต้องมีโปรตีน ขาย plant-based อ่ะ บางคนอ่ะ เขาก็ถาม เขาก็จะคิดว่ากินแต่ผักเนี่ย โปรตีนจะพอหรือเปล่า จะบอกว่าโปรตีนจากผัก ก็มีอยู่แล้วนะคะ เทมเป้เนี่ยก็จะใช้แทน เนื้อสัตว์ได้เลย เขาจะให้โปรตีนเทียบเท่าเนื้อสัตว์เลยนะคะ แล้วก็ พวกถั่วต่างๆ เราซื้อถั่วมา ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวมารีวิวตอนหลัง เดี๋ยวมารีวิวว่าคนกิน plant-based ต้องมีอะไรติดบ้านบ้างนะคะ เราก็ต้องเลือกของกินให้ถูกก็คือ ถั่วกินได้เลยเยอะๆ แล้วก็ เห็ดเนาะ เห็ดต่างๆ แล้วก็โปรตีนจากพืชบางคน เดี๋ยวนี้มี shake เยอะที่เอามา shake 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 อะค่ะ โปรตีนจากพืชก็มีให้เลือกเยอะเลย เดี๋ยวเอาไว้มาแชร์นะ จะมีนักเล่นกล้ามหลายคนเลยที่กินสาย plant-based food แต่ว่าตัวโต แล้วก็ กล้ามใหญ่มาก เนี่ย ไม่ใช่โปรตีนไม่พอโปรตีนถึงถ้ากินถูกนะคะ แซ่บจริงๆแซ่บจริงๆยังไงก็ลองไปทำดูนะคะ เมนูที่เอามาฝากในวันนี้ Easy Plant Based Food Style รมิดานะคะ ก็ยังไงอย่าลืมกดติดตาม พูดไปด้วยกินไปด้วยพูดไปด้วย ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์แล้วก็ช่วย กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ